เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเราด้วยนั่นเองนะคะผ่านดื่มออนไลน์ของเราค่ะ
อ่า
เอาละค่ะถามกรรมการโกกีบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ
จากเมื่อวานที่ได้นั่งสัมภาษณ์ดูนะคะ หลายๆคนก็มีความกล้า ไม่รู้ว่าเห็นเพื่อนแบบ energy เยอะหรือเปล่า
อ่า
แบบวันนี้มีหลายๆคนกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น ไม่เขินไม่อายแล้วก็ไม่ตายกล้อง เพราะว่าต้องบอกกันว่าร้านบาร์โฮสของเราหรือว่า Finclub เนี่ย เป็นร้านที่เน้นแบบเขาเรียกอะไรออนไลน์เนาะด้วย ไม่ว่าจะเป็นดื่มหน้าร้านหรือว่าดื่มออนไลน์อยากให้ทุกๆคนมาที่นี่คือเติบโตที่นี่มีรายได้จากที่นี่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็แอบชื่นชมหลายๆคนที่แบบว่านอกจากจะแบบ แค่ grooming ตัวเองมาดีแล้วยังไม่พอคือลีลาก็ถือว่าแบบเนาะดึงดูด
อ่า
เชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้ที่ดูอยู่ทางบ้านน่าจะเริ่มทักมาจองโต๊ะกันแล้ว
ต้องบอกว่าลีลาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการ entertain ของน้องๆที่จะสร้างความสุขในระหว่างการดื่มในระหว่างการ
ประมาณ ใช่ใช่
drink ในร้านของเราได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อยากกระซิบบอกอีกว่าใครที่กำลังรับชมอยู่ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป คุณสามารถเข้ามาออดิชั่นได้อีกนอกรอบนะคะเรารับนอกรอบอีกนะคะ
อ่า
ไม่จำกัดเลยนะคะ มาสมัครได้นะคะ ที่ Line แอด เดี๋ยวเราโพสต์ให้อีกรอบนึง
เดี๋ยวแจ้งในเพจ
หรือว่าหน้าเพจ Finclub ก็ได้เหมือนกันนะคะ
อ่า
รับสมัครออดิชั่น ส่วนคนที่มาออดิชั่นวันนี้เดี๋ยวเราจะประกาศอีกทีอย่างเป็นทางการที่หน้าเพจวันที่ 15 มีนาคมนี้ค่ะ
บอสบิ๊กค่ะบอสบิ๊กมีในบรรยากาศการกว่า60หมายเลขยังไงบ้าง
บรรยากาศก็รู้สึกว่าตัวเองก็มาไกลขนาดนี้นะฮะจากเราก็เป็นลูกค้ามาก่อน
ค่ะ
จนเอา อะไรฮะ
สรุปว่าเคยไปเที่ยวโฮสต์มาก่อนเหรอคะ
เราก็เคยไปเที่ยวโฮสต์มาหลายแห่งแล้วนะฮะ
อ่า
ไปดูงานเอาตรงๆว่าเราก็ไปดูงานแล้วเราก็เคยสัมผัสมาค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้เรามาจนสู่มาเปิด Finclub วันนี้เรารู้สึกว่า การที่ทำ Finclub ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ คลับหรืออะไรมันมีมากมายมากกว่านั้นหนึ่งสร้างความสุขสองงาน
ค่ะ
entertain สาม นักร้องบนเวทีที่จะมาสร้างความสุขอีกไม่ได้มีแค่
อ่า
host นะฮะ EDM หรือความบันเทิงที่เราจะต้องเสิร์ฟ
ดีเจคอนเสิร์ตแล้วก็มี
ใช่เราไม่ได้มองเรื่องเดียวว่ามาแล้วต้องมามองเรื่องแค่ host แต่ว่ามาฟังเพลงเพราะๆเพราะนักร้องเราก็จะคัดสรรมาอย่างดีมากๆแล้วดีเจที่จะเปิดเพลงเนี่ยก็คัดเหมือนกันวันนี้คัด
ค่ะ
host เท่านี้นักร้องนักดนตรีอะไรยิ่งคัดพิเศษมากกว่าเดิม
อ่า ก็คัดเช่นเดียวกันนะฮะ
คัดทุกอย่างนะครับก็คือเหมือนทุเรียนพรีเมียมเราคัดเกรดมาให้อย่างดีบอกเลยว่ามาที่เนี่ย
อ่า
มาใช้ความสุขของตัวเองให้เต็มที่กลับไปยังไงต้องคิดถึงที่นี่แน่นอน ขอนแก่นจะต้อง ฟู่อะไรเลยนะ อู้ฟู่
ฟู เฟื่องฟู
เฟื่องฟูเพราะเราก็เป็นลูกหลานชาวเมืองขอนแก่นเราก็อยากเชิญชวนนะครับผมให้เศรษฐกิจขอนแก่นรุ่งเรือง
ค่ะ
กระตุ้นพี่น้องทั่วประเทศหรือว่าใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะที่นี่ได้
ค่ะ นะ
ก็อยากจะเชิญชวนวันที่หนึ่งก็วันนี้ทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรให้พูดนะครับก็โกกีพูดหมดแล้วแต่งานดีทุกคน
ค่ะ
ดีคนละแบบหล่อคนละแบบในสายตาคน
ชอบแบบไหนสไไหนหลากหลายแค่ไหน
ใช่
เลือกได้เลย
คือเราตอนนี้เหมือนพิซซ่า100ถาด
อ่า
ชอบถาดไหนเลือกเอาเลย
หน้าอะไรอยากกินหน้าอะไร
ใช่เพราะร้านเรามีพิซซ่าทุก ประเภท
ค่ะ
นะฮะหวานเค็มอร่อยเปรี้ยวถาดใหญ่ถาดเล็กถาดกลมถาดแหลม
ต้องมาลองดูนะเพราะวันนี้อาจจะชอบหวานวันหน้าอาจจะชอบเปรี้ยววันหลังอาจจะชอบเผ็ด
ใช่ อย่ามองว่าการที่มาเที่ยวโฮสหรือมาเที่ยวอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ผิดปกติจะบอกเลยว่าทุกวันนี้ลองเปิดใจมาดูนะฮะว่ามันไม่ได้น่ากลัวหรือไม่ได้แบบเป็นสีเทาเพราะที่นี่คือเราทำแบบถูกกฎหมายและขาวสะอาดสามารถทำการตลาดได้ถูกต้องแบบเปิดเผยแน่นอนเพราะแล้วมีลูกมีหลานอยากเอามาทำที่นี่หรืออยากมาลองหรือเคยทำอยู่แล้วเป็นมิติใหม่ของ host ที่สามารถออกสื่อได้แล้วก็เป็น influ host อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> มาที่นี่บอกเลยว่าเราการตลาดเราแน่นอยู่แล้วซึ่งเราอยู่กับเจ้าพ่อคอนเทนต์เนาะ
เออ <laughs>
ใช่ก็ลองดูว่าขนาดร้านยังไม่เปิดพากันพกเงินกลับคนละ 30,000 40,000 แล้ว 1 เมษาจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า อ่ะให้บอสพูดหน่อยกับคนที่เข้าใจว่ามาบาร์โฮสคือมาเรื่องเซ็กมาเรื่องประเวณีมาเรื่องมั่ว
ของเราไม่มีสิ่งผิดกฎหมายแน่นอนนะครับผมซึ่งเรายืนหยัดความถูกต้องบนพื้นฐานกฎหมายของบ้านเมืองเราก็คืออย่างที่บอกเรามาสร้างความสุขเราไม่ได้มาสร้างสิ่งเสพติดหรือไม่ได้สร้างสิ่งที่มัน
อ่า ค่ะ
เลวร้ายเพราะแล้วทุกคนสามารถมาได้20 ปีขึ้นไปมาเลยทุกอย่างมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอเราสามารถออกสื่อออนไลน์ได้ตามปกติเลยครับ
อ่า ค่ะ ต่อไปมาดามเจเจผู้คร่ำหวอดในวงการ host ทั่วประเทศและต่างประเทศด้วยไปมาหมดแล้วรู้สึกไงบ้างวันนี้เห็นบรรยากาศการออดิชั่น
วันนี้บรรยากาศนะคะ บอกได้คำเดียวว่าทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่โตมโหฬารนะคะ แล้วก็คือใหญ่โตมโหฬารไม่ว่าจะเป็น สถานที่ก็คือฟิน่คลับแห่งนี้นะคะ
ใช
แล้วก็เด็กๆนะคะ บอกได้คำเดียวว่าจะคัดสรรเด็กที่ดีที่สุดมาดูแลพี่ๆทุกท่านแน่นอนค่ะเจเจบอกเลย แล้วก็อย่างที่เราดูบรรยากาศวันนี้ อย่างที่บอกนะคะฟินคลับเนาะจะไม่ใช่เป็นแหล่งสถานที่บันเทิงอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นแหล่งสถานที่พักพิงใจ
อ่า
จะเป็นแหล่งสถานที่ไม่ว่าคุณจะมีความสุข ไม่ว่าคุณจะเสีย
ฮิวใจได
ไม่ว่าคุณจะเสียใจ
้
ไม่ว่าคุณจะเศร้า คุณจะอกหัก หรือว่าจะเป็นอะไร ทุกอย่างคุณสามารถมาที่ฟินคลับได้เลยนะคะ มีเด็กๆ entertain ดูแล เอาใจใส่ถึงใจแน่นอนค่ะ confirm จากมาดามเจเจ
อ่าต้องบอกว่าหลายหลายคนอาจจะบอกว่าที่นี่เป็น host เป็นสิ่งใหม่ของขอนแก่นเป็นสิ่งใหม่ของภาคอีสานอาจจะยังไม่เข้าใจลองมาดูก่อนนะคะต้องบอกว่า
ใช่
เหมือนเรามาเที่ยวแล้วมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นได้พูดได้คุยกันมากขึ้นความสุขเราก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกัน
แล้วอย่างที่บอกว่า ไม่ได้มาได้แค่เฉพาะผู้หญิง
อ่า
ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้ LGBT ก็ได้ มาได้หมดเลยนะคะ เพราะเด็ๆที่ Finclub ยินดีต้อนรับและดูแลพี่ๆทุกคนแน่นอนค่ะ
มีแฟนแล้วก็มาได้
มาได้แน่นอนค่ะเนาะ
เอาแฟนมาด้วยก็ได้ไม่จำกัดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แค่ขอว่ามาแค่นั้น
อายุ 20 ปีขึ้นไปเข้าได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะนี่คือ เสียงของกรรมการนะคะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเป็นการออดิชั่นหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะสำหรับการ คัดเลือก host ของเราแบบนี้นั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่แรกๆที่เปิดให้คนดูขนาดนี้เพราะว่าโปร่งใส <laughs> เพราะเราโปร่งใสแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็เหมือนประชาสัมพันธ์ฟินคลับของเราไปด้วย
เขาบอกว่าคอมเมนต์เขาบอกว่า ปลอดภัยโปร่งใสข้างหลังเท่ากับอุ้มกันแล้วว่าท่าน ข้างหลังระวังกล้องด้วยนะฮะข้างหลัง
ยังไงคะ
ระวังกล้องด้วยนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่
มาม่าสั่งนี่แหละค่ะตัวดีดิฉันว่าตอนนี้ยังไงดีคะ มาม่าสั่งระวังตัวนิดนึงนะคะ
สายตีสายเต้นมาเลยมาฟินคลับเลยมาสนุกมาสนานด้วยกันมา entertain ด้วยกันบอกเลยว่ากว้างขวางเดินทางง่ายอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับมาสนามบินก็แป๊บเดียว5 นาที10 นาทีถึงเลยโรงแรมอะไรก็เยอะแยะมากมายไปหมดครับ
ใกล้กับตะวันแดงขอนแก่นเราด้วยนะคะถ้าใครจะมาเนาะวันที่1 เมษายนนี้นะคะอย่าลืมจองโต๊ะกันได้เลยนะคะอ่ะและช่วงต่อไปนี้อีกกลุ่มคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนอกจากจะมีเด็กโฮสที่มาคอยดูแล ลูกค้าของเราแล้วนะคะยังมีมาม่าซังด้วยสำหรับมาม่าซังของเราที่จะมาคอยบริการนะคะจัดแจงนะคะสำหรับเด็กๆน้อง host ของเรานะคะในแต่ละคืนนะคะและในช่วงนี้นะคะขอเชิญ host ของเราบนเวทีด้วยค่ะทั้ง6ท่านเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ
มาค่ะ มาม่า